คนแรกก็คือ3ามแสนคนที่2เนี่ยแปดแสนสี่ครับคนที่3 2, ามสองแสนมันก็จะเกิดการหยุบเงินโดยการหยิบยืมคนรอบข้างหยิบยืมญาติหยิบยืมเพื่อนนะครับการพนันเป็นสาเหตุของการเกิดวงจรหน,นี้ไม่รู้จบสร้างความลำบากให้กับทั้งตนเองและคนรอบข้างเหมือนกับคุณก้องที่เริ่มต้นเล่นพนันด้วยเงินหลักพันแต่ที่สุดแล้วกว่าจะเลิกได้สูญเงินไปกว่าล้านบาทค่ะ สวัสดีค่ะคุณก้องคะคปรับปัจจุบันคุณก้องอายุ3 3ปีแล้วนะคะทำงานประจำที่มั่นคงพอสมควรแต่ว่าตั้งแต่เด็กแล้วคุณก้องเป็นคนที่ชอบดูกีฬาพอชอบดูแล้วก็ชอบลุ้นเลยทำให้ชอบเสี่ยงเข้าไปเล่นการพนันในกีฬาโดยไม่รู้ตัวตอนนั้นเริ่มตั้งแต่เมื่อไหร่คะคือตอนเริ่มตอนแรกก็คือตั้งแต่สม,มัยมัธยมครับก็จะเล่นห้าบาทอย่างเงี้ยแล้วก็ได้ ได้เงินมาประมาณสัก3ามี่ร้อยนะเราก็มองว่ามันมันน่าลุ้นแต่พอมาเริ่มทํางานแล้วเนี่ยปรากฏว่ามีเงินเดือนแล้วตอนนั้นเนี่ยทำให้คุณกล้องเนี่ยถลําตัวหนักขึ้นมันเป็นอย่างไรคะ คือพอเรามีเงินเดือนมากขึ้นนะครับเราก็เล่นจํานวนสูงขึ้นนะครับก็คือเป็นหลักพันสองพันเงินเดือนที่เราได้มาแล้วมันไม่พอใช้เนี่ยผสมเหมาะกับการมีบัตรเครดิตเข้ามาครับเราก็เลยสมัครบ,บัตรเครดิต2ใบเราก็เอาไปกดเงินสดเ,เดียวเลยเพื่อจะเอามาเล่นกับการขนาดนี้แหละนะครับสุดท้ายของบัตรนี้ใช้เต็มวงเงินเราจ่ายขั้นต่ำแต่ละเดือนช่วงหนึ่งจ่ายได้พอถึงจุดหนึ่งจ่ายไม่ไหวเราก็ค้างไปเรื่อยๆเขาต้องโทรมาเพื่อที่จะให้เราไปปิดบัตรเราก็เลย ไปหาช่องทางในการกู้จากสถาบ,บันการเงินนะครับมาวันแรกก็คือสามแสนบาทนะครับเพื่อม,มาปิดบัตรก็ยังยังไม่เลิกที่จะเล่นก็ยังไปเรื่อยๆพอกู้มาลดแรกสามแสนบาทเนี่ยก็เอาไปใช้หนี้หมดแล้วก็เริ่มต้นเป็นหนี้ใหม่อีกใช่ครับก็บัตรเครดิตน,นั่นแหละที่เราอเอาเงินไปก่าเขาก็ยังไม่ได้ยึดไปเลยคนระับเราก็สามารถเอามาใช้อีกแล้วก็ถัดวงจรเดิมอีกทีนี้เลยก็ต้องไปหาแหล่งเงินใหม่ก็คือเป็นกู้ ในส่วนของที่มันเป็นสวัสดิการของที่ทํางานจาบยอดสามแสนบาทสุดท้ายเราก็ยังวนเวียนอยู่กับการเล่นการพนันต่อเดิมคราวนี้เนี่ยไม่ใช่แต่นี่แบัตรเครดิตเท่านั้นยังลุกลามไปถึงการเป็นนี่กับคนรอบข้างอีกด้วยตอนนั้นเนี่ยเริ่มอย่างไรคะเรวามที่ว่าพอพอเราเล่นได้เยอะขึ้นเขาจะเรียกว่ารีครับรีเงินกู้ผมก็รีครั้งที่สองเป็นห้าแสนครั้งที่สามเป็นแปดแสนสี่แล้วก็ยังกู้อีกก้อนหนึ่งอีกสองแสนบาทตอนนี้พอกู้ทั้งหมดแล้วเนี่ย ทำให้เงินเดือนที่เหลือใช้แต่ละเดือนนะครับเหลือประมาณสอง0ันบาทมันก็จะเกิดการหมุนเงินโดยการหยิดยืมคนรอบข้างเพื่อที่จะมาหมุนเงินแล้วก็เกิดความเครียดครับก็คือมีหลายไอคนครับที่ทําให้เราคิดว่าเราควรจะหยุดกับตรงนี้ก็คือคุณแม่เนี่ยทันก็เสียใจกับกับสิ่งที่เราทาเพื่อร่วมงานที่เราเรารู้สึกแบบว่าทำงานแล้วมันไม่มีความสุขแล้พี่น้องก็ก็ได้หยิดยืมเหมือนกัน พอคุณก้องคิดได้ตรงนี้แล้วเนี่ยก็ตัดสินใจแล้วล่ะที่จะยุติการเล่นการพนันหลังจากที่เล่นมาทั้งหมดกี่ปีคะเล่นมาที่เล่นหนักๆก็คือจาก,จากเริ่มจากที่ทํางานเนี่ยก็คือเจ็ดปีครับคือตอนนี้ก็คือพอดีโชคดีว่าได้ได้รับตาแหน่งที่สูงขึ้นนะครับเ<ฆ>งินเดือนก็เลยปัดขึ้นทําให้มีเรื่องใช้จ่ายมากขึ้นประมาณหมื่นสามนะครับหลังจากคัดนี้ตอนนี้ก็พยายามจะ แาไ,ได้เสือกให้มากขึ้นครับเราไปโปในส่วนที่ที่เป็นหนี้ก้อนรานสามเนี่ยครับให้ลดน้อยลงอยากให้คุณก้องเตือนสําหรับคนที่คิดจะเล่นการพนันนะคะว่าเขาจะต้องเจอกับอะไรบ้างคะผมเข้าใจแหละความที่เราชอบในการลุ้นแต่ให้เราคิดเสมอว่ามันไม่มีทางที่เราจะร่ํารวยเพราะการพนันการร่ํารวยเราจะร่ำรวยได้ด้วยความสามารถหรือการทํางานของเราที่มันได้เงินมา การพนันไม่เคยทําให้รวยและยังทําให้เกิดหนี้ไม่รู้จบอีกด้วยอย่าไปยุ่งเกี่ยวกับการพนันเลยนะคะวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณกล้องมากๆค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณครับคนที่เป็นหนี้ควรแช้ไขยอย่างไรบ้างและทําอย่างไรไม่ให้กลับไปเป็นหนี้อีกครับ วิธีในการแก้ไขนี่นะครับหลักๆแล้วจะมีสามวิธีวิธีแรกสุดเลยก็คือการใช้ตัวแก้หนี้คือเป็นการใช้ความสามารถของเราในการสร้างรายได้แล้วก็ลดค่าใช้จ่ายนะครับ การสร้างรายได้เราพง่ายก็คือการพัฒนาความรู้ความสามารถของเราทํางานให้หนักขึ้นนะครับเพื่อเราจะได้สร้างรายได้ให้มันมากขึ้นทันมากก็คือการลดค่าใช้จา่ายค่าใช้จ่ายไหนที่ไม่จําเป็นเราก็ลดลงนะครับมีวินัยในการใช้จา่ายจะทําให้เรามีเงินออมไปแก้ไขนี้ได้มากขึ้นวิธีที่ 2. การใช้ทรัพย์สินแก้นี้ก็คือทําได้2วิธีคือการนําเงินออมของเราไปลงทุนอย่างเช่นลงทุนในคอนโดไปปล่อยเช่า าการขายทรัพย์สินที่ไม่จําเป็นออกไปนะครับเพื่อเปลี่ยนสภาพทรัพย์สินที่ไม่จําเป็นนั้นนกลับมาเป็นเงินออกใช้ในการแก้นี่ได้บอกไปส่วนวิธีที่3นะครับคือการใช้นี้แก่นี้คือการเปลี่ยนสภาพของนี่อย่างเช่นการเปลี่ยนนี่ที่ไม่มีสินทรัพย์คําประกันไปเป็นนี่ที่มีสินทรัพย์คาประกัน หรืออีกวิธีหนึ่งเลยก็คือเปลี่ยนเจ้าหนี้หรือที่เขาเรียกกันว่าการรีไฟแนนซ์นี้นะครับก็คือเปลี่ยนเจ้าหนี้ที่คิดดอกเบีย้ยแพงไปเป็นเจ้าหนี้ที่คิดดอกเบีย้ยถูกทงหน้าคือการปรับโครงสร้างหนี้ก็คือหนี้เดิมนั่นแหละแต่เราไปคุยกับเจ้าหนี้เพ <i> ื<ๆ>่อขอ,ขอ,ขอการปรับโครงสร้างหนี้ให้มันจ่ายภาระในการจ่ายหนี้ลดต่งคลงเมื่อเราทราบนะครับวิธีการแก้ไขนี้มี3าวิธีมาละ ถัดมาเลยก็คือเราจะเริ่มแก้หนี้อย่างไรดีก็คือมุ่งไปที่หนี้ที่คิดดอกเบี้ยแพงที่สุดก่อนเพราะพวกนี้จะทําให้เรือดเราเนี่ยไหลออกเยอะมากอันที่2เลยเมื่อการชําระหนี้ของเราเริ่มติดขัดหรือมีปัญหา ให้เจราจานะครับกับเจ้าหนี้โดยโตรงจะทําให้เจ้าหนี้เห็นถึงความตั้งใจในการแก้ไขหนี้แต่หากเราไม่มั่นใจในการเจราจากับเจ้าหนี้วิธีที่3เลยก็คือหาที่ปรึกษาอย่างเช่นคลินิกแก้หนี้หรือศูนย์คุ้มครองผู้ใช้บริการทางการเงินของธนาคารแห่งประเทศไทยเบอร์ B 1นึ่งอันนี้สามารถโทรติดต่อเขาได้ขอคาปรึกษาจากเขาได้นะครับไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นกล่าวโดยสรุปน,นะครับแผนการแก้ไขหนี้ของเราจะสําเร็จหรือไม่ ขึ้นอยู่กับตัวเราเองเลยว่าเรามีวินัยทําตามแผนนั้นมากน้อยแค่ไหนน,นะครับขณะเดียวกันไม่ให้มีวินัยในการทําตามแผนก็ห้ามก่อนนี้ใหม่ด้วยเช่นกันเพราะไม่งั้นจะไม่มีทางสําเร็จในการแก้ไขปัญหานี้ครับคุณผู้ชมสามารถติดตามความรู้ทางการเงินเพิ่มเติมได้ที่ w w w b set or th s a s h h a p p y money อย่าลืมนะคะเริ่มต้นรวยด้วยการออมนำไปสู่หนทางพารวยแน่นอนค่ะ